ครับ
ค่ะส่วนข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวของคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่าโรคเอดส์นะคะ เอามาย้ำเตือนกันว่าติดเชื้อเมื่อทราบปุ๊บรีบกินยาทันที
ครับ
รีบกินยาทันทีโอกาสหายเกิดขึ้นได้นะคะ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง คนไทยเนี่ยแหละค่ะ ถูกเพื่อนเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศตัวเอง แล้วก็ติดเชื้อ เอช ไอ วี รับประทานยาต่อเนื่อง สิบ ปี ตรวจใหม่ล่าสุดไม่มี เอช ไอ วี ในเลือดแล้วนะคะ ล่าสุดเนี่ยตัวแทนเครือข่ายผู้ติดเชื้อเอดส์แห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าตัวเองก็กินยาต้านไวรัสต่อเนื่องมา สิบ ปีเหมือนกัน ผลปรากฏว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา คุณหมอแจ้งว่าจากการตรวจหาปริมาณไวรัส เอช ไอ วี ในกระแสเลือด แทบจะตรวจไม่เห็นหรือไม่มีแล้ว ไปคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครือข่ายผู้ป่วยเอดส์กลุ่มที่กินยาต่อเนื่องมาเป็น สิบ ปีเหมือนกัน ก็ทำให้รู้ว่ามีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนที่ตรวจไม่พบเชื้อเอดส์ในกระแสเลือด ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ อยากสนับสนุนให้ใครก็ตามที่อยากกินยาเริ่มกินเลยค่ะ เพราะว่าทำให้เชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกายลดลงได้ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็บอกว่าตอนนี้คนไทยทุกคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ว่าจะใช้บัตรทอง บัตรประกันสังคม หรือบัตรสุขภาพอื่นๆ สามารถเบิกยาต้านไวรัสได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่อยากขอร้องให้กินทุกวันอย่างมีวินัยนะคะเพราะค่ายาปกติเฉลี่ยต้นทุนประมาณเดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้ากลายเป็นเชื้อเอดส์ดื้อยา ต้นทุนจะเพิ่มอีกอย่างน้อย ห้า เท่า คือไม่ต่ำกว่าเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะแต่กินยาเป็น สิบ ปี ไม่พบเชื้อ เอช ไอ วี ในกระแสเลือด คุณหมอบอกเป็นไปได้ ว่าเชื้ออาจจะหายไปจริงๆ หรือเป็นไปได้ว่าไวรัสอาจจะไปหลบซ่อนอยู่ในเซลล์สมอง หรือไขกระดูกวันดีคืนดีอาจจะกลับมาได้ แต่ที่แน่ๆ กินยาทุกวันสำคัญมากๆค่ะ
ครับ ช่วงนี้ไปกันที่ Have a nice day.